เรามีข้อมูลเลขรหัสเป็นแบบนี้นะ ต้องการนำเลขรหัสมารวมกัน ถ้าหลักใดที่เป็นช่องว่าง ก็ให้นำเลขที่อยู่หลักด้านขวาเนี่ย เลื่อนเข้ามาทางซ้ายนะครับ ผลลัพธ์ที่ต้องการเป็นแบบนี้ เราทำแบบนี้ได้นะ ผมลบตรงนี้ไปก่อนนะครับ ตรงนี้คีย์เลขลงไปนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตรงนี้คีย์สูตรนี้เข้าไปนะครับ mid แล้วก็ concat วงเล็บเปิดของตรงนี้นะครับ เอ สาม ถึง เอฟ สาม ตรงนี้เราใส่ตัวดอลลาร์ไปที่หน้าตัว A แล้วก็ใส่ดอลลาร์ไปที่หน้าตัว F วงเล็บปิด คอมมา คลิกไปที่ตรงนี้นะครับ ที่ ไอ สอง ใส่ตัวดอลลาร์ไว้ที่หน้าเลขสอง คอมมา คีย์เลขหนึ่งลงไป วงเล็บปิด ดูสูตรที่ด้านบนนะครับ กด Enter จากนั้น Copy สูตรนี้ไปทางขวา แล้วก็ลงข้างล่าง